สวัสดีครับ อยู่กับผม พี่บอลนะครับ จะพาไปเที่ยว มันจะเป็น รูปปั้น พญาคังคากนะครับ สัญลักษณ์ของเมืองยโสนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปกัน ไปหิวกาแฟมากเลย ไปหากาแฟกินแบบชิวๆด้วยบรรยากาศ โอเคไป อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มันจะเป็นกาแฟเอ่อ ที่เขาขายริมทางนะเพราะว่าบรรยากาศดีนะ ผม ผ่านหลายรอบ ว่าจะ ลองนั่งดูก็ไม่ได้นั่ง อันนี้มีโอกาสแล้ววันนี้วันหยุด ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไหมนะ แต่ว่าเปิดนะ โอ้ มันเป็น สะพานนะข้างสะพานเลยโอ้เปิดเปิด เราต้องไป ยูเทิร์นกัน นี่ บรรยากาศดีมากกาแฟ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกลับมา อืมบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะลมเย็นสบาย เนี่ยกาแฟเรา ถึงแล้วตรงนี้เลย นี่ครับ เอา อเมริกาโน่เย็น ครับ อะไรนะ บอโคเข้มครับ นี่ไง ติดถนนเลย กาแฟ เราก็จอดอยู่เนี่ย โคตรจะชิล แต่ผมจะพาไปดู พญาแถนนะ ผมจะลองส่องกล้องไปดู ไม่รู้จะมองเห็นไหม เดี๋ยว โอ้นี่ไง ลองชิมเลย ข้างบ้านกาแฟข้างบ้าน ข้างบ้านจริง วิวโคตรดี โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูพญาแถนกันนะครับ อยู่ไกลมากไม่ไกลนะ ใกล้ๆ แต่เราอยู่คนละฝั่ง นี่เราอยู่ที่บรรยากาศดี พี่มา มายิงปลานะน่าจะปลาเยอะ เดี๋ยวเราจะไปดู ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ มีอะไรอยู่ในนั้นพญาแถน น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แหละ ไป วันนี้วันนี้พาเที่ยวยโสธร ที่เที่ยวใกล้ฉัน แล้วเราจะ ไปดู ความเป็นมาของ เขาเรียกอะไรนะคางคกเหรอคางคกแหละแต่ที่นี่เขาเรียกพญาแถนนะครับ ตัวใหญ่มากนะ น่าจะมี ยี่สิบเมตรได้นะความสูงนะผมว่า คือมองมาไกลๆนี่แบบโอ้โห ถนนดีมาก พญาแถน เราจะไปดูกัน โอ้พญานาคใหญ่มากเลย นี่ครับ ว้าว สุด นี่คือแบบใหญ่จริง อืม สุดๆเลย โอเคไปหาที่จอดรถก่อน ไปครับ ถึงแล้ว เออ โอ้ใหญ่มาก โอ้พญานาค เราลองมาดู นี่เป็น ร้านขายของนะมี สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เมืองยโส เราต้องไปซื้อบัตรก่อน ครับผม <laughs> สวัสดีครับ อืม นี่เป็นเหมือน ศาลาสูงน้อยเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันนะ อันนี้จะเข้าไปข้างใน อันนี้อันนี้ตัวเล็กนะ แต่ตัวใหญ่อยู่นู่น จะเข้าไปข้างใน อันนี้ พญานาคปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นนี่แทน โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้เสียดายมากเลย นี่ครับอันนี้ อันนี้ปิดนะ ไม่เปิด น่าเสียดาย นี่ครับ สวน เห็นไหม อืม คือแบบ บรรยากาศ คือดีมากเลย เราจะไป ด้านใน ซื้อบัตรเรียบร้อย ดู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  อืม อืมอืม โอ้บรรยากาศดีมากเลยลมเย็นไม่ร้อน อ่านี่ครับ พญาคังคา ใหญ่มาก ขนาดคน โอ้มีนางรำเลยครับ ในนี้จะเป็นขบวน นี่น่าจะเป็นบั้งไฟนะ
อยากเห็นด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูนะ โอ้ สวยมาก โอ้บรรยากาศดีมากเลย เมื่อกี้เราอยู่นู้นฝั่งนู้นนะครับ กินกาแฟ อยู่นู้น อันนี้เราอยู่นี่เลย พญาแถน โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ ไปดูก่อน ข้างบน ไม่ใช่คุณหมอ โอ้น้องกลัว น้องไม่กล้าเข้า ครับ ขึ้นอะไรครับอ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดู ไปดูหนังกัน เฮ้ยหนังสิ อืม โอ้
เดินทะลุม่านสีดำเข้าไปเลยค่ะหนังสั้นสิบนาทีนะคะ
สวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ นี่นะครับ ประวัติ จะดูคร่าวๆนะ อ่า ก็จะเป็นประวัติ
เบาะสีเขียวนะคะว่า
เดี๋ยวจะไปดูหนังกัน
ย่างไปจ้าเดี๋ยวสิไปเปิดให้จ้า
พ่อหอดย่ามือสาวสุยางก็เป็นไปตามแผนการนั้นพญาแถนพลาดทาว่าท่านใดระวังโตถือพญานาคที่แฝงกายคือหางสร้างบิดโตเป็นบ่วงบาทคล้องคอจนหัวสร้างตกจากหลังสร้าง
เฮ้ยนี่มันอิหยังกันนี่
พญาคันคากฝ่ายธรรมะก็เลยแพ้ฝ่ายอธรรมแม่นบ่ล่ะปู่
กับบ่แม่นจังสั้นเบิดดอกแท้แล้วพญาแถนบ่แม่นเพิ่นบ่ดีแต่ปู่คิดว่าเพิ่นอาจสิบ่พอใจที่ซุหมู่คนหลงลืมเพิ่นไปนั่นเองพญาแถนได้ยกมือขึ้นท่วมหัวน้อมไหว้พญาคันคากเพิ่นมีใจเมตตาได้ว่ากล่าวตักเตือน
แถนฟ้าเอ้ยต้องเฮ็ดตามหน้าที่ปล่อยน้ำฟ้าฝนต้องตกต้องตามฤดูกาลหากบ่มีน้ำฟ้าฝนแล้ว เมืองหมู่คนกสิพากันแสนลำบากอดอยากหอบหิวโซ คันบ่มีพืชผักหมากไม้อาหารเลี้ยงชีพสังขารแล้วสิเอาอีหยังมาสังเวยสักการะแถนเทิงฟ้าได้น้อ
เอาจังซี่ได้บ่ทานเฮามาตกลงร่วมกัน เพื่อทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ ซุมหมู่คนก็หันมาขาบไหว้ขายเองคือเก่าและก็สิได้ประทานฝนให้อย่างแต่กี้แต่ก่อนนั้น
แม่นได้ตัวละพอถึงนาเฮ็ดนาปลูกข้าวก็ให้ชาวบ้านชาวเมือง จูดบั้งไฟที่มีหัวเป็นพญานาคขึ้นไปบอกข่าวพญาแถนเทิงฟ้าถือเป็นสัญญาณการขอฝน
นี่ก็ถือว่ามาร่วมเฮ็ดสัญญา เอ็ม โอ ยู แต่กี้แต่ก่อนกกเหงาของโลกเลยเด้อแล้วก็เป็นเหตุที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟที่มีขึ้นในซุมื้อนี้ที่เฮ็ดขึ้นทุกขวบปีของจังหวัดยโสธรบ้านเฮานี่ล่ะลูกหลานเอ้ย
โอ้ คุณได้ละปู่เพิ่นจุดบั้งไฟแล้วเด้ไปเบิ่งกันเนาะ
บ่ต้องฟ้าวต้องฟังคักดอกเดี๋ยวมันสิล่มปานนั้นมื้อใดถึงฤดูปลูกข้าวเฮ็ดนาเมี่ยงคนก็ต้องการน้ำสิมีการส่งสัญญาณโดยให้พญานาคขี่บั้งไฟยังฟ้าวฟัง เพื่อเตือนพญาแถนบ่หลงลืมประทานน้ำฟ้าน้ำฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลเติมความอุดมสมบูรณ์มาถึงเมืองคนทั้งปวง
จบแล้วนะครับ ประวัติคร่าวๆที่มาของ บุญบั้งไฟ เดี๋ยวเราจะไปด้านบน โอ้ นี่ยังไม่เสร็จนะ รถไฟ นี้ เด็ก เด็กเยอะเลย โอ้นี่
การออกไข่ ของฤดูฝน
อืม
เป็นการสั่นสะเทือนน้ำสะเทือนบกประเภทอื่นๆเป็นต้นว่ากบเขียดอันว่าคันคากนี่มักเต้นออกมาร่วมกันในมื้อฝนตกออกแอวแอ่งน้ำ ฮ้องหาคู่เซิง คู่เซิงในยามกลางคืนของฤดูฝน ตัวผู้สิเข้าหาตัวแม่อย่าง
โอ้มีหลายพันนะ เยอะเลย โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ใสทันทีและไข่ก็เตรียมปฏิสนธิกันแบบทั้งนอก กับข้าตัวแม่ที่ออกไข่ในน้ำนิ่งไข่มีลักษณะเป็นฟองนมสีดำ
ไม่น่าจะเป็น รูปปั้นนะไม่ใช่ของจริง
ประมาณสอง บรรจุอยู่ในลายเมือกใสที่มีลักษณะเป็นแผ่นเมือกใส
โอ้มีหลายพันมากนะ โอ้นี่ใหญ่มากเลย
เป็นหรือเป็นก้นบ้องภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงไข่สิฟักตัวออกมาเป็นพวงดักแด้ พวกดักแด้มีลักษณะคือพวกกบ มันสิเป็นสีดำหมดโตเลยอาจมีแค่คือพวกกบที่มีท้องสีขาวลำตัวยาวสี
โอ้แต่เล็ก ตัวเล็กก็มี
และพวกเขียดก็สิมีสีน้ำตาลกับมีลาย
นี่ตัว นี่ใหญ่มาก
ต่อมาอีกเศร้าถึงเศร้าหามือ ขาของพวกก็สิก่องอกออกมาทางกระไตก็เปลี่ยนรูปทรงลำเนื้อก็สิถูกงาน
เดี๋ยวเราจะไปข้างบน ก็จะสุดแล้วนะ นี่ชั้นสี่นะ ลงมาจากชั้นล่าง โอ้หัว ท่วมหัวด้วย แล้วจะมีอีกนะข้างบน ฟึบฟึบ วิวดีมาก นี่เป็น พญานาคครับผม อืม ลูกชิ้น
ฉันเลือกเองค่ะ
อ๋อ ได้เท่าไหร่ครับ
อ่าปูอัดลงมาไม้ละห้านะคะ
ครับ
ห้าลูกชิ้นปลาขึ้นไปนะ
กินลูกชิ้นดีกว่ากันเลย อ๋อ โอเคครับทุกคน สวยนะ ผมว่าพญาแถนท่องเที่ยว คนก็มาเรื่อยๆนะครับ คนเยอะอยู่นะ นี่พาเที่ยวพญาแถน หิวข้าวมาก <laughs> กิน รองท้องก่อน ไม้ละห้าบาท ถูกมาก โอเคครับทุกคน คลิปนี้ ก็ พามาเที่ยว พญาแถนนะครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เสียดายนะ ไม่ได้เข้า พญานาคนะ เขาปิดปรับปรุงอยู่ โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ข้างในน่าจะมีประวัติของพญานาคเลย แต่วันนี้เรามาดูพญาแถนนะครับ จะไม่ได้มีโอกาสมาดูข้างในเลย วันนี้มีโอกาสมาดู สวยนะ ผมก็ไม่เคยรู้ว่า เอ่อ คางคก บ้านเราก็เรียกคางคกแหละ ว่ามี หลายชนิดนะ เยอะมาก แล้วที่นี่ก็จะเป็นประวัติของ ประวัติเกี่ยวกับบั้งไฟด้วยนะครับ มัน เกี่ยวโยงกัน กับพญาแถน เดี๋ยวฉายหนังให้ดู ถึงรู้เลยว่า อ๋อ มันมีประวัติเป็นมา ของเขาอยู่นะ ยโสธร โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม คลิปดีๆ มีที่เที่ยวเยอะนะ ยโสธร คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เที่ยวใกล้บ้าน <laughs> ไม่ไกลนะครับ จากที่พักประมาณสิบกิโล จะเดินทางกลับละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ โอเค บาย